สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ปกติแล้วเวลาเราเข้าแชทใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่แท็บแชทตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นแท็บแบนเนอร์เกี่ยวกับโฆษณาต่างๆของ ไลน์ เขาอะค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการปิดแบนเนอร์โฆษณาตรงนี้ค่ะ เราสามารถกำหนดได้นะคะว่าจะให้มีโฆษณาเกี่ยวกับตัวไหนขึ้น หรือว่าจะปิดทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ ก็อย่างแรกเลยใช่ไหมคะ ให้มาที่หน้าหลักตรงนี้นะคะ เลือกตรงหน้าหลักตรงนี้ค่ะ ที่หน้าหลักให้มาที่รูปฟันเฟืองด้านบนตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่บัญชีตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ แบนเนอร์บนแถบแชทตรงนี้ค่ะ เลือกเลยค่ะ มาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อความกันนะคะ คุณสามารถเลือกเนื้อหาที่ต้องการให้แสดงบนแบนเนอร์ในหน้ารายชื่อแชทได้ เนื้อหาที่เลือกจะแสดงขึ้นมาในเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณ มีอะไรบ้างคะ ร้านสติกเกอร์ ร้านทีมข่าว ดวงชะตาราศี สภาพอากาศอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการให้พวกโฆษณาแบนเนอร์พวกนี้ค่ะ ปรากฏอยู่ตรงหน้าแชทของเราใช่ไหมคะ ก็มาติ๊กตรงเขียวๆนี้ให้ออกไปค่ะ เช่นเกี่ยวกับข่าวอะไรเงี้ยค่ะ ดวงชะตาราศีหรือว่าจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้เงี้ยค่ะ เราก็เลือกไป หรือว่าถ้าต้องการให้เหลือร้านสติกเกอร์ ร้านทีมอะไรพวกนี้ค่ะ ทีวี ไลน์พอยต์อะไรเงี้ยค่ะ จะไม่มีปุ่มบันทึกหรือว่าปุ่มเซฟให้กับเรานะคะ เพราะว่าระบบเขาบันทึกให้เราอัตโนมัติ หรือหากเพื่อนๆต้องการที่จะให้แบนเนอร์พวกนี้แสดงต่อก็สามารถมาคลิกเลือกอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ หากใครที่ต้องการกำหนดแบนเนอร์ตรงหน้ารายชื่อแชทของเราอะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ